อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการคติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือชาล้นถ้วยของท่านว.วชิรเมธี ตอนที่ 8 การศึกษาเริ่มต้นเมื่อคน มนุษย์ได้ใช้เวลาไปเป็นอันมากเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าการศึกษาให้กับตัวเองหรือแก่คนอื่น ในเมืองไทยของเราแบ่งการศึกษาออกเป็นระดับอนุบาล ประถม มัธยม อุดมศึกษา โดยเฉลี่ยคนหนึ่งๆกว่าจะสำเร็จการศึกษาตามระบบที่วางเอาไว้นี้ ก็กินเวลาของชีวิตไม่น้อยกว่า 20 ปี แต่ทั้งๆที่มีเวลาอยู่ในแวดวงของการศึกษาอบรมยาวนานขนาดนี้ ทว่าบางทีกลับดูเหมือนว่าการศึกษาแทบไม่ช่วยอะไรเลย ในบางรายยิ่งได้รับการศึกษา ยิ่งมีปัญหาชีวิตมากขึ้น ความสามารถในการบริหารจัดการชีวิตต่ำลง ตกเป็นทาสของสัญชาตญาณ คือโลภโกรธหลง อย่างหัวปักหัวปำ บางคนยิ่งได้รับการศึกษากลายเป็นว่ายิ่งคิดอะไรด้วยตัวเองไม่เป็น ความปราดเปรียวในการใช้สติปัญญาหดหาย จะคิดพูดทำอะไร ก็ตกอยู่ในอาณานิคมทางปัญญาของผู้อื่นไปเสียสิ้น แต่ในบางคนแย่ยิ่งกว่านั้น ทั้งๆที่ได้รับการศึกษานั่นแหละ แต่กลับยิ่งเก่งยิ่งโกง การศึกษากลายมาเป็นศาสตราอันคมกริบที่เขาใช้ทำลายทั้งตนเองและคนอื่นอย่างน่าสยดสยอง การศึกษาเท่าที่เห็นและเป็นอยู่ในทุกวันนี้จึงเป็นเพียงการสร้างเครื่องมือให้คนนำไปทำมาหากิน แต่ยังไม่ใช่เครื่องมือในการเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของคน ให้สามารถยกระดับตนเองจากปุถุชนขึ้นมาเป็นกัลยาณชนได้อย่างที่ควรจะเป็น การศึกษาที่แท้จึงจะสามารถเปลี่ยนคนหนึ่งๆให้พลิกจากคนธรรมดาสามัญขึ้นมาให้เป็นคนดีนั้นเริ่มต้นตรงไหน เริ่มต้นจากกระบวนการแบบใด เป็นปุจฉาที่น่าคิดยิ่ง ในยามสนธยาวันหนึ่ง ขณะที่อาจารย์ชิจิริโคจุนกำลังนั่งอ่านพระสูตรอยู่ในกุฏิ โจรคนหนึ่งย่องมาอย่างเงียบกริบ ควักมีดออกมาจี้ท่าน มีเงินเท่าไรส่งมาให้หมด ถ้าตุกติกแล้วก็ข้าไม่ไว้ชีวิตท่านแน่ ชิจิริโคจุนโบกมือเป็นทีว่าอย่ามากวนใจ สายตายังคงจับอยู่ที่พระสูตร ก่อนจะเอ่ยปากตัดรำคาญไปว่า อย่าเพิ่งกวนอาตมาได้ไหม เงินอยู่ในลิ้นชักโน่น อยากได้ก็ไปเปิดเอาเอง ว่าพลางก็นั่งอ่านพระสูตรต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่โจรกำลังง่วนกับเงินในลิ้นชัก ท่านก็เอ่ยทักขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่ปกติเสียจนไม่น่าเชื่อว่าท่านกำลังถูกปล้น อ้อ อย่าเอาเงินไปหมดนะ เหลือไว้ให้อาตมาจ่ายภาษีในวันพรุ่งนี้ด้วย โจรกวาดเงินไปเกือบหมด เหลือไว้ในลิ้นชักไม่กี่บาท แล้วก็จากไปอย่างงงๆ ต่อปฏิกิริยาแสนชาเฉยของเจ้าทรัพย์ ขณะที่โจรกำลังถอนตัวออกไปอย่างเงียบกริบ ปรมาจารย์เซนก็เอ่ยบางประโยคส่งท้าย เมื่อใครให้ข้าวให้ของหัดรู้จักขอบคุณเสียบ้างสิ เจ้าวายร้ายอึ้งไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยปากขอบคุณอย่างเสียไม่ได้ แล้วก็โดดผึงจากไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่นานตำรวจจับโจรคนนั้นได้ เมื่อเขาสารภาพว่าได้ปล้นใครเอาไว้บ้าง ชื่อของหลวงพ่อก็เป็นหนึ่งในรายนามที่ถูกพาดพิงถึง ตำรวจตามมาที่วัดและขอสอบปากคำท่านชิจิริโคจุนให้การว่า เจ้าคนนี้ไม่ใช่โจร อย่างน้อยในส่วนที่อาตมาได้เคยเกี่ยวข้องกับเขา อาตมาจำได้ว่าเป็นผู้มอบเงินให้เขาเอง ครั้นรับเงินแล้วก่อนจะกลับเขายังรู้จักขอบคุณอีกต่างหาก เจ้าหัวขโมยฟังคำขอให้การของอาจารย์แล้วก็อึ้ง เกิดสำนึกบางอย่างขึ้นในใจ แต่อย่างไรก็ตามแม้อาจารย์ไม่ให้การเล่นงานเขา แต่เจ้าทรัพย์คนอื่นไม่คิดเช่นนั้น หลายปีผ่านไปเมื่อเขาพ้นโทษออกมาจากคุก สิ่งแรกที่เขาทำก็คือ กลับไปหาอาจารย์ชิจิริ และขอฝากตัวเป็นศิษย์ท่านไปตลอดชีวิต กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์